เออก็สวัสดีนะครับ ชาว DayZ ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา Review นะครับ วิธีการทำลูกซองลูกซองพกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเค สิ่งที่ต้องมีก็คือนี่ครับ อันดับแรก นี่ shotgun ครับ เป็นแบบยาว โอเค นี่ไง intro ดูนะครับ นี่ นี่ครับ คือสิ่งที่ต้องมีชิ้นแรก ส่วนชิ้นที่สองนะครับ ที่จะต้องมีก็คืออันนี้ครับ นี่เลื่อยครับ โอเค แต่เราจะมา Review การทำกันนะครับ เริ่มแรกก็เดี๋ยวเราถือไว้ก่อนดีกว่าครับ โอเค เราจะใช้ไอ้นี่นะครับ ตัด shotgun นี่ครับ Saw off shotgun นะครับ with hacksaw อะไรเนี่ย เออฝนตกเสียงดังครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้ลูกซองมาแล้วครับ ลูกซองพกเฮ้ยฝนตกน่ากลัวมากๆเลยครับ นี่ เรียบร้อยครับ เท่ไหม สุดยอดเลยครับ นี่ เดี๋ยวโชว์ให้ดู เฮ้ย แค่ไปนิดนึง นี่ครับ เฮ้ย เฮ้ย ใคร
No, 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 no. Please, please, no.
โอเค โอเค let's go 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 away.
Okay, okay.
โอ้ยเกือบครับ เกือบ โอเค เดี๋ยวเราออกกันก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันกลับมายิง เฮ้ย โอเค โอ้โห ใจหายใจคว่ำหมดเลยครับ ปึ้งไปดอกหนึ่งครับ โอเค สำหรับการ Review นะครับ ก็จบ ก็จบลงเพียงแค่นี้ครับ โอเค สวัสดีครับ ชาว DayZ Goodbye.